เอสเนเจอร์ ธุรกิจเครือข่ายที่ก้าวไกลด้วยนวัตกรรมเพื่อสุขภาพ ภายใต้บริษัทศรีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชน ฉลองชัยผลการดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ยอดขายมาวินทะลุเป้า สามร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท ประกาศนโยบายรุกตลาดปีมังกรทอง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้วย Big Change Big Success พลังขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่สู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน คลื่นทัพผลิตภัณฑ์คุณภาพและเครือข่ายนักธุรกิจ มุ่งพิชิตเป้าหมาย สี่ร้อยหกสิบ ล้านบาทในสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พร้อมแผนการลงทุนขยายสาขาอีก สอง แห่งในประเทศรวมเป็น สิบเจ็ด แห่ง ส่วนในต่างประเทศนั้น ปัจจุบัน เอสเนเจอร์ ได้ร่วมทุนในสองประเทศคือพม่าและลาว และจะขยายไปอีกสองประเทศ คือกัมพูชาในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และอินโดนีเซีย ซึ่งมีประชากรกว่า สองร้อย ล้านคน โดยจะเปิดในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เบิกฟ้าปีมังกรทอง คุณสนั่นอังอุบลกุล ประธานกรรมการและกรรมการผู้จัดการ กล่าวชื่นชมความก้าวหน้าและความสำเร็จอย่างงดงามของ เอสเนเจอร์ จากการรวมพลังสร้างสรรค์ที่ไม่หยุดนิ่งของเครือข่ายนักธุรกิจและผู้นำที่เปี่ยมประสบการณ์ ด้วยความมุ่งมั่นและความสามารถ พร้อมกันนี้ยังได้เป็นประธานเปิดตัวศูนย์สุขภาพครบวงจร เอส Nature Genomic Lab ครั้งแรกที่พลิกโฉมวงการตลาดเครือข่ายในประเทศไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยไฮเทคโนโลยีการตรวจวิเคราะห์สุขภาพในระดับ ดี เอ็น เอ วางแผนให้คำปรึกษาและดูแลสุขภาพโดยผู้เชี่ยวชาญ ทำบลูพรินท์หรือพิมพ์เขียวสุขภาพเฉพาะราย เพื่อร่วมสร้างสรรค์สังคมให้เป็นเมืองไทยสุขภาพดี คุณบัญชาเหมินทคุณ รองกรรมการผู้จัดการด้านธุรกิจเครือข่าย เอสเนเจอร์ บริษัทศรีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชน กล่าวในวาระครบรอบ สาม ปี เอสเนเจอร์ ถึงการเติบโตและความสำเร็จจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นเป็นประวัติการณ์
ก็ ปีนี้ถือเป็น ครบรอบปีที่สามของ S-Nature นะครับ โดยปีแรกเนี่ยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เอ่อ ห้าสิบสอง เนี่ยนะครับ เรามียอดขายอยู่ที่ หกสิบห้า ล้านบาท
อืม
เสร็จแล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านบาท เพิ่มขึ้นก็ประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่เพิ่งจบไปนี้นี่นะครับ เราก็มียอดขายอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบสาม ล้าน
โอ้โห
เพิ่มขึ้นประมาณ
โอ้โห
เพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วก็ในปีนี้เนี่ยนะครับ ปีมังกรทองเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะมียอดขายอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้าน สี่ร้อยหกสิบ ล้านบาท
โอ้โห
นะครับ
ด้วยนโยบายการตลาด สองพันสิบสอง Big Change Big Success โดยมุ่งเป็น Top three Most Admired Brand สร้างแบรนด์ S Nature ให้ครองใจตลาดอาเซียนหรือ เอ อี ซี ด้วยกลยุทธ์ชูความเป็น Green Innovation นำผลิตภัณฑ์คุณภาพที่มีนวัตกรรมก้าวหน้าและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ภายใต้ระบบการบริหารจัดการธุรกิจขายตรงของ S Nature ที่เรียกว่า One Code One World ทำให้ผู้นำธุรกิจของ S Nature สามารถขยายธุรกิจของตนไปในนานาประเทศของ เอ อี ซี โดยสามารถนับรวมผลงานและเชื่อมโยงกันได้ เป็นการรองรับตลาด เอ อี ซี ที่รวมฐานตลาดและการผลิตเป็นตลาดเดียวกันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยประชากรรวม หกร้อย ล้านคน นับเป็นสิ่งจูงใจและท้าทายผู้นำธุรกิจเครือข่ายของ S Nature อย่างยิ่ง
Product อยู่แล้ว
อืม
นะครับสั่งอย่างในส่วนของคุณหมอบุญนะครับนายแพทย์บุญญพรยี่มี
ค่ะ ค่ะ
ก็มีสินค้า Dynamics ซึ่งเราก็จะมีสินค้าที่จะแตกลายมาเพิ่มเติม
อืม
นะครับในปีนี้ด้วย
ค่ะ
นะครับซึ่งต้องขอบขอบพระคุณนะครับส่วนของพันธมิตรเป็นอย่างมากนะครับสำหรับในลายของสินค้าของ S Nature ในปีมังกรทอง
ค่ะ
นะครับเรามีการแตกลายเพิ่มอีก สอง กลุ่มผลิตภัณฑ์ จากเดิมซึ่งมีอยู่แล้ว สี่ กลุ่มผลิตภัณฑ์ นะครับโดยที่สัดส่วนนำหลักเนี่ยนะครับจะเป็นสัดส่วนของ Healthcare Product นะครับเช่นยินตัน
อืม
Dynamic Plus นะครับ O Rice แล้วก็รวมไปถึงอีกหลาย
อืม
ๆ สินค้าของเรา ซึ่งเรียกว่าเป็นสินค้าเรือธงรวมถึง S Ladina S Mana
ค่ะ
นะครับซึ่งครองส่วนแบ่งตลาดอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับตามลงมาเนี่ยกลุ่มที่ สอง ก็จะเป็นกลุ่มเรียกว่าเป็นกลุ่ม Skin Care and Beauty Line
ค่ะ
นะครับเรามีเรือธงก็คือ a d e n t e
ค่ะ
นะครับซึ่งเราเราเรียกว่าอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับซึ่งจะต่อยอดแนวคิดของทางท่านประธาน ก็คือนำโปรเจกต์จากหิ้งสู่ห้างนะครับร่วมกับสถาบันพระจอมเกล้าธนบุรี
อืม อืม ค่ะ
นำสารสกัดจากมังคุดมาต่อยอดเป็นแบรนด์ที่ชื่อว่า a d e n t e Forever Young นะครับทำให้สาวไทยสวยนะครับแล้วก็หยุดชะลอวัย
อืม ใช่ใช่ไอ้นั้นที่โชว์อยู่หรือเปล่าคะเพราะเห็นสีเป็นแบบเหมือนเปลือกมังคุดอ่า
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ เป็นเน้นเปลือกมังคุดนะครับซึ่งอันนี้เป็นโปรเจกต์จากหิ้งสู่ห้างของท่านประธานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันดับที่ สาม ก็คือจะเป็นในกลุ่มของ Personal Care นะครับ
ค่ะ
ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเราก็จะมีในแบรนด์ของวิริยะไมนะครับ มีแบรนด์ที่เป็น signature ของประเทศไทย
อืม
นะครับ รวมไปถึงอันดับที่ สี่ ก็คือกลุ่มของ Home Care นะครับเช่น
ค่ะ
Biocera Sanyo Virus Washer นะครับ แล้วก็มีการสร้างแบรนด์นำก็คือ Soul Power เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ใช้ในบ้าน
อืม ค่ะ
มาในส่วนของสินค้าใหม่ที่เป็น สอง กลุ่มในปีนี้นะครับ จะมีอยู่ สอง กลุ่มซึ่งน่าสนใจมากนะครับ กลุ่มที่ หนึ่ง เราตั้งชื่อนะครับ ตามคอนเซปต์ของ S Nature ก็คือว่า Innovative Mind
อืม
เราตั้งชื่อว่า Inno Product
อืม
จะเป็นสินค้าที่เราให้เป็น Inno นะครับ คือนวัตกรรมครับ
ค่ะ
เช่นยกตัวอย่างเป็นปากกาฝังเข็มนำเข้ามาจากญี่ปุ่น
อืม
นะครับ เพื่อใช้ในการกดจุดเพื่อผ่อนคลายการทำงาน
อื
นะครับรวมไปถึงนาซาร่าเราเรียกเป็นชุดปรับสรีระ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมูลค่าตลาดของชุดปรับสรีระสำหรับสาวไทยเนี่ยนะครับก็ รวมทั้งสิ้นกว่า สามพัน ล้าน
อืม
นะครับและล่าสุดเราเพิ่ง launch สินค้าในไลน์เราเรียก agriculture product คือพอร์ตที่หก
ค่ะ
ก็คือไลน์เกษตรครับซึ่งประเทศไทยและในกลุ่มภูมิภาค
ค่ะ อืม
เอ อี ซี เนี่ยต้องเรียนตรงๆเลยว่าเป็นภูมิภาคซึ่ง drive ธุรกิจโดยภาคเกษตร
อือฮึ ค่ะ
ซึ่ง S Nature ตอนนี้เนี่ยเรามี launch เราเรียกว่าเป็นสินค้าในไลน์เกษตรครับ
ค่ะ
เป็น innovative plant food
ค่ะ
นะครับซึ่งเราเรียกว่ากลุ่มของแบรนด์ที่เราตั้งชื่อเรือธงว่า S-MATRIX
อืม
นะครับตอนนี้เรามีทั้งหมดเนี่ยสองสูตร เอส วัน กับ เอส ทู
ค่ะ
นะครับเป็นสินค้าที่จะมาทำให้นักธุรกิจของเราเนี่ยทำงานง่ายมากเพราะว่าตลาดภาคเกษตรเนี่ยมูลค่ากว่า
ค่ะ
สองแสน ล้าน
อือฮึ
นะครับเป็นสินค้าที่ใช้แทนปุ๋ยเคมี แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์
อืม ค่ะ
ซึ่งก็จะลดปัญหาการนำเข้าปุ๋ยปุ๋ยเคมี
ค่ะ
ทำให้คนไทยห่างไกลจากโรคมะเร็ง แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงคอนเซปต์
อืม
Green Innovative Product
เอสเนเจอร์ Genomic Lab บริหารโดยอาจารย์สุภชัยจารุสมบูรณ์ ผู้อำนวยการ ตั้งอยู่ที่สำนักงาน เอสเนเจอร์ สาขารัชดาภิเษก เป็นศูนย์บริการตรวจสุขภาพครบวงจร โดยผู้เชี่ยวชาญ หรือ Health Coach ก้าวล้ำด้วยไฮเทคโนโลยีการตรวจสุขภาพ ลงลึกในระดับ ดี เอ็น เอ และการตรวจสุขภาพทั่วไป พร้อมทำบลูพรินท์สุขภาพ และวางแผน Health Plan เป็นรายบุคคล สามารถตรวจหาร่องรอยก่อนโรคร้ายจะมาเยือน
ปกติเนี่ยเราไปตรวจเลือดเนี่ยจะรู้ว่าเป็นคอเลสเตอรอลเป็นเบาหวานแล้วใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
แต่แลบของเราเนี่ยจะเน้นตรวจ แค่ย่อยน้ำตาลไม่ดี แค่ย่อยไขมันไม่ดี
อืม
ก็รักษาเรียบร้อยแล้วฮะ
อืมค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆว่า
รู้จัก
รู้ก่อน
รู้จักดูแลค่ะ
นะครับ แล้วก็ข้อสำคัญก็คือว่าต้องตามทันวิวัฒนาการของโลก
อืม
นะครับ
ค่ะ
ตลอดจนวิวัฒนาการของเทคโนโลยีด้วยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย มีโรคแปลกๆขึ้นมาเยอะแยะเลย
อืม
โดยเฉพาะโรคที่เกิดจากการเดินทางของมนุษย์ และอาหาร คือมนุษย์ก็เดินทางอาหารก็เดินทาง นะครับ ถ้าเป็นคนสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหท้องเสียทุกวันเลย เพราะอะไรครับ คนโบราณเนี่ยเวลาอยู่ที่ไหนก็กินอาหารประเภทนั้น
อืม
พอไปผิดที่หน่อยเดียวเขาเรียกแสลงใช่ไหมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยพวกเราไม่ทราบแล้วนะครับว่าโรคภัยที่ไข้เจ็บที่คุณเป็นอยู่ ลูกคุณเป็นอยู่เนี่ยเกิดจากการแพ้อาหารแอบแฝง
อืม
นะครับ เราจะมีเทคโนโลยีที่สามารถที่จะตรวจสอบนะครับ
นะคะ
เรามีเทคโนโลยีที่จะสามารถตรวจสอบให้คุณรู้ว่า คุณแพ้อะไรบ้าง นะครับ หมายความว่าเมื่อก่อนคุณไม่แพ้นะครับ แต่อายุมากขึ้นน้ำย่อย คุณภาพลดลงจะเริ่มแพ้
อืม
เมื่อก่อนคุณไม่เคยเดินทาง
ค่ะ
คุณไม่เคยมีสตังค์ไปเที่ยวรอบโลก พอคุณมีสตังค์ไปเที่ยวรอบโลกไปกินสเต็กไปกินเอ่อ
อืม
ซูชิไปกินเนื้อแปลกๆเข้ามาเนี่ยมันย่อยไม่ได้แล้วก็กลายเป็นการแพ้แพ้ก่อให้เกิดลำไส้รั่วซึมนะครับแล้วก็ก่อให้เกิดภูมิแพ้ต่างๆขึ้นมา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
บางท่านอาจจะไม่ทราบนะครับว่า เดี๋ยวนี้เนี่ย เด็กเป็นสมาธิสั้นเนี่ยเกิดจากอาหารนะครับ
อืม
ไมเกรนก็เกิดจากการแพ้อาหารแอบแฝงนะครับกรดไหลย้อนต่างๆนะครับภูมิแพ้หลายชนิดก็เกิดจากการแพ้อาหาร
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราไม่เคยกินอาหารพื้นบ้านเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
น้ำพริกปลาทูนี่มี ทานกันทุกวันไหมฮะเดี๋ยวนี้ปลาทูก็แพงนะครับ
หายากเลยค่ะถึง
ตัวละแปดสิบบาทแล้วนะครับ
เออ ค่ะ
เห็นไหมครับว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้ว่าเราแพ้อะไรเนี่ยเราก็กินไปเรื่อยๆเพราะคิดว่านี่คืออาหารไทย
อืม ค่ะ
จริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะอย่างเช่นแครอท
อืม
เราคิดเป็นอาหารไทยไหมฮะ พูดง่ายๆก็คือเซลล์เนี่ยได้รับสารอาหารยากขึ้น
อืม
ถ่ายเทของเสียได้น้อยลง
ค่ะ
หลายๆคนนะครับก็จะเป็นโรคปวดเมื่อยบ่าไหล่
อืม
เห็นไหมฮะใช้เมาส์ไปเยอะๆปวดไหมครับเลือดมันไม่ไหลเวียนนะฮะ
อืม
นอนหลับยากขึ้น
ค่ะ
นะครับหลายๆอย่างครับทำให้มีปัญหาแล้วก็ไม่รู้ว่านี่คือโรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ
ที่สามารถที่จะตรวจพบก่อนได้
ก่อนอืม
ครับเราสามารถรู้ร่องรอยของโรคก่อนได้แล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิด
ใช่
เอสเนเจอร์ Genomic Lab เน้นการให้ความรู้เพื่อป้องกันโรคร้ายจากการดำรงชีวิตที่ผิดวิธี ค้นหาปัจจัยเสี่ยงและแนวทางป้องกันโรคจากต้นเหตุ ด้วยโปรแกรมเฉพาะบุคคล ดูแลสุขภาพเชิงรุก รู้ก่อนป่วย กันก่อนเป็นโรค พร้อมมอบส่วนลดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แก่สมาชิก เอสเนเจอร์ มาร่วมเป็นหนึ่งในพลังขับเคลื่อนอันยิ่งใหญ่ สองพันสิบสอง Big Change Big Success กับเราวันนี้ เอสเนเจอร์ ธุรกิจเครือข่ายสุขภาพไทย ก้าวไกลสู่ระดับโลก